คนที่จะเป็นผู้นำต้องรับผิดชอบในงาน วันนี้สัญญากับ upline อย่างไร เดือนนี้บอก upline จะเกาะแต้มแล้วนะ เราจะรู้ว่าคนคนนี้เป็นผู้นำว่าถ้าเดือนนั้นเขาเกาะจริง แปลว่าเขารับผิดชอบในคำพูดของเขานะครับ ส่วนไอ้คนที่บอกเราว่าเดือนนี้จะเกาะแต้ม พอวันที่5โทรไปถามทำไมมี 2,000 เองอ๋อเดือนนี้ไม่ว่างขอทำเดือนหน้านะพี่ ไอ้หมอนั้นไม่มีความรับผิดชอบแล้วฮะ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำนะครับแต่ให้พวกเราประเมินไว้ก่อนการประเมินทำให้เราเนี่ยไม่หลงทิศหลงทางข้อสุดท้ายเลยครับ จะต้องเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนที่ผมฟังผมชื่นใจนะ แต่คนละสายงานเราก็ช่วยเหลือกันได้ ผมเองก็ช่วยกันทุกคนละครับใครเข้ามาถามผมตอบได้หมดทุกคนทีนี้เรามาดูกันว่าโอ้โหคุณสมบัติตั้ง12ข้อ ก็ไม่ใช่คืนนี้กลับไปก็เอารายชื่อ downline มานั่งติ๊ก ติ๊กโอ้ไอ้นี่ขาดไว้อาจารย์เขาบอกว่ามันขาด คัดออก ระวังนะครับคัดไปคัดมาจะเผลอคัดตัวเองออกไปอีก สเวทีงานนี้นะครับก็มีไม่ครบแต่นั้นผมบอกก่อนว่าคุณสมบัติตรงนี้เป็นคุณสมบัติที่เราจะต้องเติมเต็มครับ ไม่ใช่คุณสมบัติที่เริ่มต้นไม่มีใครหรอกครับที่เกิดมาแล้วมีความดีพร้อมทั้ง12ประการ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความพร้อมเลย เริ่มต้นทำกิฟฟารีนเงินก็ไม่มี ขายก็ไม่เป็นพูดกันตรงๆ ไอ้ข้อแรกเลยผมตกตั้งแต่วันแรกเลยครับ ผมเขียนขึ้นมาให้พวกเราเห็นคือตัวผมเนี่ยตกตั้งแต่วันแรกเลย ไม่มีครับทุนขายก็ไม่เป็นตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยขายเครื่องสำอางไม่เคยเดินขาย ไม่เคยเดินง้อคนไม่เคยทำงาน direct sale ครับไม่เคยประสบการณ์ไม่มีจริงแต่ทุกอย่างมันเติมเต็มได้ครับ ทุกอย่างเติมเต็มได้วันนี้ในการทำธุรกิจ เราจงมองว่าในเรื่องราวของการทำธุรกิจกับกิฟฟารีนวันนี้หลักการวิเคราะห์ เขาบอกว่าวันนี้เวลาผมพูดไปเนี่ยพวกเราก็อย่าติดยึดกับการวิเคราะห์มากเกินไปนะครับ เพราะการวิเคราะห์เนี่ยเราใช้สมองซีกซ้าย สมองซีกซ้ายครับมันจะทำงานทางด้านของการวิเคราะห์การค้นหาเหตุและผล แต่บางครั้งเนี่ยเหตุและผลหรือความจริงเนี่ยมันไม่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเลยครับเราควรใช้สมองซีกขวานั่นแปลว่าใช้สมองในการสร้างสรรค์ครับ สิ่งของที่มันชำรุดแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะครับ ถ้าเรารู้จักประยุกต์มัน เอาของรีไซเคิลนั่นแหละครับมาทำดีซะเขาเรียกว่าสร้างสรรค์ ทำอย่างไรให้คนของเราที่มีที่มันบกพร่องใน12ข้อบางคนอาจจะมีแค่ไม่กี่ข้อเองทำอย่างไรจะเอาข้อดีหรือสิ่งที่เขามีอยู่นะมาสร้างสรรค์งานให้กับเรานี่เป็นสิ่งที่เราต้องคิดนะครับ อย่าไปคิดว่าโอ้มันตกหมด12ข้อเพราะว่าวันนี้ต้องบอกพวกเราก่อนนะครับว่าการเจียระไนเพชรเนี่ย แน่นอนครับการที่ต้องหาเพชรที่ดีที่สุดจากเหมืองที่ดีที่สุดในการเจียระไนเพชร เพชรแท้1กะรัตราคาตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป ถ้าเจียระไนแล้วเป็น blue diamond ราคาอาจจะสูงถึง 20-30 ล้านหรือแม้กระทั่ง100 ล้านก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเราต้องคิดว่าเราจะทำธุรกิจแบบนี้เราจะต้องค้นหาเพชรที่ดีที่สุด บางครั้งเราหาจนตายก็หาไม่เจอนะครับ ดังนั้นการที่เราหาเพชรแท้ไม่ได้แต่เราเป็นช่างเจียระไนเพชร มันจึงหมายความว่าวันนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพชรแท้ก็ได้เพชรรัสเซียก็ได้ ถ้าเราเจียระไนเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นเพชรรัสเซียก็ได้ครับ เป็นคริสตัลก็ได้ สุดท้ายมาเป็นพลอยก็ได้ แต่ขอให้มันเจียระไนออกไปแล้วมันสวยงามคล้ายๆเพชรหรือเหมือนเพชร คุณก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เพชรแท้กะรัตหนึ่ง1 ล้านบาทเราไม่มีปัญญาหาเพชรแท้มาเจีย วันนี้เราก็ไปหา คริสตัลมาเจียมันเหลือกะรัตละ 50,000 บาท แต่ถ้าเราเจียได้20กะรัตเราก็มีเงินล้านเหมือนกันใช่ไหมครับ นั้นท่านอย่าไปคิดว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นในเชิงธุรกิจ ผมเรียนกับพวกเราก่อนว่าผมพูดอย่างนี้ไปหลายท่านที่ฟังวันนี้อาจจะมองว่า พูดได้สิทำแล้วได้เงินนี่ผมเล่าให้พวกเราฟังว่าความเชื่อมั่นตัวเองหรือความกล้าต่างหากที่ทำให้เราลุกขึ้นมาอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผมเกิดความกล้าในการทำธุรกิจ เราต้องมีเป้าหมายครับเป้าหมายจะทำให้เรามีความกล้า เป้าหมายผมทำกิฟฟารีนเป้าหมายผมชัดเจนว่าถ้าผมทำกิฟฟารีนแล้วภายใน3เดือนได้เกินเดือนละ 30,000 บาท ผมจะเลิกขับแท็กซี่และทำกิฟฟารีนอย่างเดียวนั่นคือเป้าหมายของผมครับ ท่านต้องกล้าตั้งเป้าแบบนี้นะฮะ ผมตั้งเป้า3เดือนเดือนแรก มาได้ 9,000 เดือนแรกได้ 9,000 ครับเต็มที่ละ เดือนที่2ได้ 21,000 โอ้โห เริ่มมีใจขึ้นลุ้นเดือนที่3เดือนที่3มา 64,000 เกินเป้าทันทีตั้งเป้าตัวเองครับการตั้งเป้าทำให้เรา หลุดพ้นจากความกลัวนะครับผมเองเป็นคนกลัวที่สูงกลัวมากๆเลยผมอบรมกอรมนรุ่นที่4รุ่นนั้นคนที่ดูแลผมคือ พันโทพันลบปิ่นมณี ปัจจุบันนี้ท่านเป็นพลเอกนี่นะครับ และท่านพันลบเนี่ยแหละครับทำในสิ่งที่ผมเนี่ยกลัวที่สุดจนเกิดความกล้าได้เรื่องที่หนึ่ง ท่านหลอกผมครับไปที่กองพล9ท่านหลอกผมว่าอ่ะ ไปตรงนั้นนะมีไปเก็บหมวกมาให้ลูกหนึ่งหมวกครับหมวกทหารตกอยู่ในป่า ผมวิ่งครับฝึกทหารวิ่งไปหยิบหมวกเขาหลอกผมครับทันทีที่หยิบหมวกขึ้นมันมีระเบิดอยู่ใต้หมวกครับแต่เป็นระเบิดเสียงตูมโหใจนี่แห้วเลยกลัวเสียงปืนอันนั้นเสียงระเบิดนะครับ วันสุดท้ายของการฝึก5วัน กลัวที่สูงเจอกระโดดหอครับ โอ้ ผมก็ไปถามท่าน พันโทพันลบบอกผมไม่โดดได้ไหม ท่านบอกว่าถ้าไม่โดดก็จะไม่ได้รับประกาศนียบัตร โอ้โหอุตส่าห์มาทั้งทีก็อยากได้ประกาศนียบัตรครับ อยากได้อ่ะเขาบอกไม่โดดไม่ได้ก็เอาไงดีผมก็นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่ง บัดดี้ของผมอีกคนหนึ่งครับ เป็นหัวหน้าส่วนการเงินธนาคารออมสิน ปีนไปเลยครับเดินออกไปปัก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 ปีนขึ้นไปข้างบนผมเริ่มมองผมอายุ26พี่เขา56ผมดูคนอายุ56ปีนปัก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 ขึ้นไปข้างบนแล้วก็โดดฟิวลงมาเลย ความรู้สึกผมว่า1อยากได้ประกาศนียบัตร2นั่นคนแก่กว่าเราตั้งเยอะเขายังกล้าเราหนุ่มกว่าทำไมไม่กล้าวะ แรงฮึดมีครับขึ้นไปตัดสินใจปีนขึ้นไปครับเอาก็เอาวะ สู่ทหารครับ ผมไปยืนเลงนานนาน ก็ไม่รู้ว่าท่านได้บัญชาการรบดีมากไม่รู้ใครถีบกูตกลงมา แต่หลังจากวันนั้นผมไม่กลัวความสูงอีกเลยฮะ วันรับไดมอนด์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ คุณหมอถามว่าพี่กลัวไหม แฟนผมถามไหวไหมเฮ้ย ไม่กลัวแล้วตั้งแต่วันที่ถูกถีบลงจากหอวันนั้นนะผมเลิกกลัวความสูงอีกแล้ว พี่น้องครับผมพูดเรื่องนี้เพื่อให้พวกเราได้เข้าใจสักนิดหนึ่งว่าวันนี้อะไรที่ว่ายากๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ชั่วครู่ อะไรที่มันยากเนี่ยมันเป็นแค่ เส้นด้ายที่ปิดกั้นความกล้าของเราแค่นั้นเองครับ ความกลัวนะครับมันเป็นแค่เส้นด้ายท่านกล้ากระโดดข้ามเส้นด้ายนะหรือเปล่ามันไม่มีพันธนาการอะไรเลยวันนี้ผมเชื่อนะครับว่าโดยธุรกิจของกิฟฟารีนใครก็ตามที่เข้ามาทำธุรกิจของกิฟฟารีนและอยากประสบความสำเร็จ แน่นอนครับสูตรดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นเนี่ยมันเป็นหัวใจหลัก จึงไม่ได้หมายความว่าคนที่เราชวนต้องมีคุณสมบัติทั้ง12ประการ แต่คุณมีหน้าที่เติมเต็มครับเพราะถ้าเขาไม่ครบทั้ง12ยังไงเขาก็ขึ้นพาราไดซ์ไม่ได้ถึงขึ้นพาราไดซ์ได้เขาก็ไม่สามารถจะยืนอยู่ในเวทีของธุรกิจเครือข่ายในฐานะของผู้นำได้เพราะคุณสมบัติของเขาไม่ครบ แต่ถ้าใครต้องตามที่วันนี้อยากจะขึ้นเร็วที่สุดการค้นหาเพชรเม็ดงาม4เม็ดก็จำเป็นจะต้องค้นหานะครับ ขณะเดียวกันก็อย่าไปหลงประเด็น โดยแผนธุรกิจของกิฟฟารีน วันนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างเครือข่ายใหญ่โต เอาแค่สร้างผู้นำที่มีคุณสมบัติ Exclusive ก็พอแล้วครับ วันนี้ใครก็ตามที่เป็น Exclusive แล้วมี Exclusive ซ้อนขึ้นมา2ชั้น มี Exclusive ซ้อนขึ้นมา2ชั้นแปลว่าตัวเองเป็น Exclusive แล้ว มี downline 4คนเป็น Paradise ถ้า4คนขึ้น Paradise คุณเป็น Exclusive ถ้า 4 คนเป็น Exclusive คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น Grand หรือไม่เป็นไม่ว่ากัน แต่ถ้า 4 คนนั้นสร้าง 16 Exclusive เมื่อไหร่ นั่นแปลว่ารายได้ของคุณต่อเดือนจะเกิน 800,000 บาททันทีครับ นี่คือแผนธุรกิจของกิฟฟารีน ผมบอกว่าวันนี้โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจของกิฟฟารีน มี2 choice นะครับ choice ที่ 1 สร้างทีมกลางของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทีมกลาง Gold Star หรือทีมกลาง Paradise ให้สำเร็จตามแผนธุรกิจ จากนั้นสร้างผู้นำ การสร้างผู้นำก็คือการวิเคราะห์ผู้นำให้เป็น จะได้ไม่หลงทาง เพราะมีหลายคนนะครับที่เป็นหลงกับผู้นำที่คาดว่าจะเป็นไดแล้วก็ไปลุ้นกันเขาเป็นไดหลังจากเป็นไดมันก็เลิกทำแล้วก็เป็นนั่งเสียอกเสียใจว่าโอ้โห บางคนขึ้นมาเป็น Exclusive แล้ว Paradise สวรรคตหมดเลย ปรากฏว่าเหมือนเป็น Paradise ทั้งที่เป็น Exclusive ฝากพวกเราครับ ไม่ใช่ความผิดของเราเป็นความผิดของเขา ความผิดของเรามีอยู่นิดเดียวเองคือ เรามองคนผิดก็อย่าไปโทษใครนะครับ หาคนใหม่ครับ ชีวิตนี้ยังไม่สิ้นหวัง ถ้าเรายังสู้ต่อความสำเร็จความร่ำรวยก็เป็นของพวกเรากันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะการวิเคราะห์ผู้นำของคุณพีรเชษฐ์ ศรีพลังนั้นทำให้นักธุรกิจหลาย ๆ ท่าน หันกลับมามองวิธีการทำงานของตนเอง และแก้ไขมันอย่างเร่งด่วนค่ะ เพราะว่าวิธีการคิดนั้นไม่มีผิดไม่มีถูก ขึ้นอยู่กับการกระทำและตัวอย่างที่ดีในการทำงานค่ะ ถ้าสิ่งไหนดีเราควรยึดถือมันเป็นแบบอย่างต่อไปสำหรับวันนี้ค่ะรายการ Giff Winner ก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ